เจ๊เมื่อกี้เจ๊ถามหนูว่าเตาแก๊สแบบไฟแรงอ่ะใช้งานง่ายๆผ่านระบบลูกบิดมีไหมหนูบอกว่ามีเป็นเตาแก๊สรุ่นนี้ค่ะเจ๊นะผ่านระบบลูกบิดนี่ไงเนี่ย อ่าแบบนี้นะรุ่นใหม่นะคะใช้งานง่ายค่ะถ้าแบบรุ่นเดิมที่เราใช้อยู่ก็คือแบบนี้นะเป็นวาล์วเปิดปิดแบบนี้นะคะใช้ปืนยิงเข้าไปมันมีความแตกต่างค่ะเจ๊อ่ะอย่างลูกบิดเนี้ยรุ่นใหม่อ่ะใช้งานง่ายจุดติดง่ายเนาะผ่านระบบลูกบิดไม่ต้องใช้ปืนเหมือนรุ่นเก่า ข้อดีข้อที่สองคือเตารุ่นเนี้ยมันมีบังลมไฟในตัว นะซึ่งถ้าเป็นเตารุ่นเก่าไม่มีนะคะสามข้อดีเตาตัวนี้เรื่องความแรงจะแรงกว่าเตารุ่นนี้อีกหนึ่ง step นะเรื่องความแรงของหัวเตานะคะอ่ะพูดถึงข้อเสียมั่งไม่ได้ว่าเชยชมแต่ข้อดีข้อเสียตัวนี้พูดตามตรงคือเตาตัวนี้ขาวางหม้อค่อนข้างที่จะกว้างเพราะฉะนั้นการใช้งานของเขาอ่ะก็คือเหมาะสำหรับหม้อกลางกับหม้อใหญ่แต่ถ้าหม้อเล็กเนี่ยมันจะมาลงที่ตัวหัวเตาไม่ได้มันจะต้องมีเอ่อตะแกรงปิ้งปลาวางก่อนนะคะแล้วหม้อวางอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเตารุ่นเก่าเนี่ยมันวางทั้งได้หม้อเล็กหม้อใหญ่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าขาวางหม้อเนี่ยเขาเขาเขาจะเออแคบลงมาจะจะจะแคบกว่าจะแคบกว่าไอ้รุ่นนี้นะไอ้ตัวสโมกตัวอะไรเงี้ยเวลาจับเนี่ยขาวางหม้อมันจะเออหม้อเล็กก็ได้หม้อใหญ่ก็ได้นะคะแค่นั้นเอง